เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้คือผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นทำบั๊กปั๊มของเนาะซึ่งจะบั๊กปั๊มของนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำได้ทั้งเวอร์ชันของ พี ซี แล้วก็ของมือถือเนาะ ซึ่งของเวอร์ชัน พี ซี ที่ผมหมายถึงนี้ก็คือเวอร์ชันของ Bedrock เนาะก็นั่นแหละ ซึ่งจะบั๊กนี้คุณผู้ชมจะเอาไปทำแบบว่าปั๊มของชิวๆหรือว่าเอาให้เพื่อนก็ได้นะครับผมนะซึ่งผมก็ได้แบบว่าทำติดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะก็นั่นแหละครับนี่คือของได้มาฟรีๆเนาะ ส่วนวิธีของการทำจะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปดูกัน มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะทำบั๊กกันบ้างซึ่งสิ่งของที่เราควรเตรียมนั้นก็ หีบหนึ่งอันแล้วก็ถังน้ำอีก สี่ถังเนาะแล้วก็ เอ่อเป็นสิ่งของที่เราแบบว่าจะทำบั๊กเนาะซึ่งคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเตรียมเพชรตามผมก็ได้เนาะจะเตรียมเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลยซึ่งผมเตรียมเพชรมาเนี่ยให้มันแบบว่ามันดูเยอะเนาะ โอเคหลังจากที่คุณผู้ชมแบบว่าเตรียมของเสร็จแล้วก็ให้เราแบบว่าทำการขุดสี่บล็อกแบบนี้ อ่าฮะแล้วก็สี่แล้วขุดลึกลงไปอีกเท่านี้เนาะอืม โอเคก็จะได้ประมาณนี้เนาะนี่ซึ่งก็อ่าจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวมันจะได้รูปประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการแบบว่าวางหีบหนึ่งอันแล้วก็ใส่น้ำแบบนี้ อ่า ใส่ไปเลย โอเคเสร็จแล้วก็ทำการแบบว่ากด save map ไปเนาะ หลังจากที่เราแบบว่า save map เสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมแบบว่าหา map ที่เราจะทำการแบบว่าทำบั๊กเนาะซึ่งก็จะเป็น map นี้ของผมนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมแบบว่ากดตรงลูกศรอ่า ที่มันเป็นแบบดินสอเนาะตรงนี้นี่เห็นที่ผมกดค้างไหม ก็ให้กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมแบบว่าเลื่อนหาคำว่า copy world เนาะ copy world ก็ตรงนี้เห็นไหมที่ผมกดค้างเนี่ย ก็กดไปเลย อ่า มันก็จะก๊อปโลกประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่าเข้าโลกที่แบบว่าเราอ่าจะทำบั๊กเนาะห้ามเข้าโลก copy นะโลก copy เราจะไม่เข้าก็ ให้เข้าโลกปกติไปเลย โอเค ซึ่งมายังขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะขออธิบายก่อนเนาะมันอาจจะเร็วๆนิดหนึ่งเนาะแต่ก็ ให้คุณผู้ชมตั้งใจดูนะ คือขั้นตอนนี้มันจะเร็วมากเนาะคือ ถ้าทำถ้าทำถูกก็นั่นแหละครับได้ของเนาะ ซึ่งมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราลงน้ำใส่เพชร โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แบบว่ารอหลอดอากาศหมดนะ แล้วก็ให้หัวใจเนี่ย ให้มันหายไปสองดวงเนาะแล้วก็ทำการรีบปัดเกมเนาะรีบปัดเกมเลย หนึ่ง สอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แบบว่ารีเกมมาเนาะก็นั่นแหละครับ ก็เออมันอาจจะเร็วๆนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละ <laughs> ซึ่งผมแนะนำแบบว่าให้คุณผู้ชมแบบว่าดูคลิปดีๆนะ ถ้าใครดูไม่ทันก็นั่นแหละครับ ย้อนไปดูได้เนาะ โห เป็นบั๊กที่แบบว่าต้องรีบทำนะครับผมนะ คือไม่มีเวลาอธิบายเลยอะ โอเค เรามาดูกันว่าของจะติดหรือไม่ นี่ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับบั๊กนี้เนาะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนแบบว่าขี้เกียจหาของ หรือว่าแบบว่าอยากจะปั๊มของไว้ให้เพื่อนเนาะ ซึ่งบั๊กนี้บั๊กบั๊กอะไรบั๊กนี้เนี่ยสามารถแบบว่าทำแล้วยังสามารถเก็บ achievement ก็ยังสามารถทำได้เนาะ ก็แล้วแต่คนจะเอ่อเอาไปทำเอาไปฟาร์มอะไรก็แล้วแต่เนาะ เอาละครับผมนะ ก็จบไปแล้วสำหรับการสอนทำบั๊กปั๊มของเนาะ ซึ่งก็เป็นบั๊กที่แบบว่าอ่าถามว่ามีโอกาสติดง่ายติดยากไหมก็มันปานกลางเนาะ พูดแบบว่าติดง่ายไม่ได้ติดยากไม่ได้ก็คือ มันขึ้นอยู่กับคนทำเนาะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย